หญ้าแฝกจากพระราชดำริ คงไม่เคยมีใครคาดคิดว่าหญ้าแฝกที่ขึ้นระเกะระกะตามวิถีชีวิตไทยๆจะกลายเป็นพืชมหัศจรรย์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำ แต่ด้วยพระประสบการณ์ความช่างสังเกตอันละเอียดอ่อนลึกซึ้ง และพระราชปรีชาญาณความรอบรู้ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ทรงศึกษาและค้นพบคุณค่าอันมหาศาลของหญ้าแฝกพืชพื้นบ้านชนิดนี้ พระองค์พระราชทานพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้ศึกษาทดลองใช้หญ้าแฝกในการฟื้นฟูสภาพดิน ฟื้นฟูความเสื่อมโทรมของป่าและพื้นที่ทำเกษตรกรรมด้านต่างๆ ด้วยคุณลักษณะของรากหญ้าแฝก ที่สามารถมีความยาวได้กว่า สาม เมตร มีลักษณะสานกันแน่น แทงลงในแนวดิ่งไม่แผ่กระจายออกในแนวราบมากนัก หญ้าแฝก จึงทำหน้าที่เป็นกำแพงดินธรรมชาติได้ดี สามารถใช้หญ้าแฝกป้องกันการสูญเสียหน้าดินและการพังทลายของหน้าดิน เช่น การปลูกยึดดินตามไหล่เขา โครงการพัฒนาดอยตุงจังหวัดเชียงราย และโรงเรียนที่อยู่บนเขา การปลูกหญ้าแฝกบนคันดินกันน้ำเปรี้ยวที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้มีการขยายผลต่อในการปลูกเป็นพืชช่วยเบนทิศทางการไหลของน้ำป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่เกษตรกรรม ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทรา มีการทดสอบการใช้หญ้าแฝกช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นในผืนดิน ช่วยฟื้นฟูป่าและพื้นที่เกษตรกรรมได้เป็นอย่างดี พระองค์ทรงติดตามการศึกษาทดลองด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิด เช่น การทดสอบความสามารถของรากหญ้าแฝกในการชอนชัยทะลุดินดาน การเจริญเติบโตบนดินลูกรัง ทรงมีพระราชดำริให้ปลูกหญ้าแฝกเป็นพืชเบิกทางในการพัฒนาดินเสื่อมโทรมอย่างมาก ดังกระแสพระราชดำรัส
เราถึงต้องใส่หญ้าแฝก หญ้าแฝกนี่จะ ดัก น้ำ และปุ๋ยที่มาจากภูเขาภูเขานี่เป็นเครื่องปฏิกรณ์น้ำ และปุ๋ย
ด้วยประจักษ์ ในการทรงส่งเสริมความมุ่งมั่นในการใช้หญ้าแฝก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สมาพันธ์ควบคุมการพังทลายของดินนานาชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลสดุดี ทรงเป็นบุคคลดีเด่นนานาชาติ และธนาคารโลก ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลรากหญ้าแฝกชุบสำริด เพื่อเทิดพระเกียรติคุณ ที่ทรงเป็นแบบอย่างในการใช้หญ้าแฝกมาพัฒนาดินและน้ำ ด้วยการทรงงานด้านหญ้าแฝกมาโดยตลอด พระองค์ทรงทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาพัฒนาการใช้หญ้าแฝกของภูมิภาคและของโลก เป็นพระราชปรีชาญาณที่ประจักษ์ชัดในพระเกียรติคุณไปทั่วโลก